การตรวจเช็ครถประจำวัน
ถึงแม้เราจะทราบกันดีว่ารถบรรทุก Isuzu มีประสิทธิภาพ และมีความทนทานในการใช้งาน แต่การตรวจเช็ครถประจำวัน ก็เป็นขั้นตอนในการบำรุงดูแลรักษารถที่สำคัญ เพื่อให้ท่านสามารถใช้รถได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม ประหยัดน้ำมัน และยังเป็นการช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้อีกด้วยค่ะสำหรับขั้นตอนการตรวจเช็ครถประจำวัน ท่านสามารถศึกษาได้จากคู่มือการใช้รถ หรือสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำเบื้องต้นแบบง่ายๆ และสะดวกรวดเร็ว ดังนี้ค่ะ การตรวจเช็ครถประจำวันเป็นกระบวนการที่ง่าย และสามารถทำเสร็จได้อย่างรวดเร็ว โดยเริ่มต้นจากส่วนหน้าของหัวเก๋งเดินไปรอบรถเพียงหนึ่งรอบ ซึ่งจะใช้เวลาในการตรวจทั้งหมดประมาณ 5 นาที โปรดสละเวลาของท่านเพียงเล็กน้อย ตรวจรถก่อนนำไปใช้งานทุกวันนะคะ
การตรวจเช็ครถแต่ละรุ่น ตำแหน่งการติดตั้งอุปกรณ์อาจไม่ตรงกับรถที่ใช้ในการสาธิต ท่านก็ยังสามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ ในการตรวจเช็คอุปกรณ์รถบรรทุกรุ่นอื่น ๆ ตรวจเช็คดูว่าจะมีสิ่งของในหัวเก๋งตกหล่นลงมาหรือไม่ เพื่อความปลอดภัยก่อนจะยกหัวเก๋งขึ้น และดึงปลดล็อกฝาหน้ารถ เพื่อตรวจเช็คอุปกรณ์ที่อยู่ภายในฝาหน้ารถ เปิดฝาหน้ารถเพื่อตรวจแผ่นกรองอากาศที่เข้าห้องเก๋ง ตรวจระดับน้ำมันคลัตช์ให้อยู่ในระดับขีดบนแม็กซ์เสมอ เติมน้ำล้างกระจกให้เต็มอยู่เสมอ ตรวจข้อต่อต่างๆว่าชำรุดหรือไม่ เมื่อเสร็จแล้วให้ปิดฝาหน้าด้วยการกดมุมด้านซ้ายและด้านขวา เริ่มจากตรวจคราบน้ำและน้ำมันที่พื้นใต้ท้องรถว่ามีการรั่วซึมผิดปกติหรือไม่ ตรวจกระจกมองข้างด้านคนขับ กระจกหน้ารถ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ว่ามีการแตกร้าว หรือมีสิ่งสกปรกอยู่หรือไม่ ตรวจสภาพยางใบปัดน้ำฝน เดินอ้อมไปทางด้านซ้ายรถ เพื่อตรวจความดันลมยาง สภาพของยาง การสึกหรอดอกยางที่ล้อหน้าข้างซ้าย ตรวจความหลวมของน็อตล้อ ปลดล็อกหัวเก๋ง ยกหัวเก๋งรถเพื่อดูห้องเครื่องยนต์ การยกหัวเก๋งเมื่อยกขึ้นเรียบร้อย ขณะสตาร์ทเครื่อง เมื่อเครื่องยนต์ติดแล้ว ฟังเสียงผิดปกติของเครื่องยนต์ ห้ามเร่งเครื่องขณะติดเครื่องใหม่ๆ เนื่องจากน้ำมันเครื่องยังขึ้นไปหล่อเลี้ยงส่วนบนของเครื่องยนต์ไม่ทั่วถึง จะทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์สึกหรอเร็วกว่ากำหนด ทำให้อายุการใช้งานสั้นลง ตรวจไฟสัญญาณเตือนบนหน้าปัด ต้องดับทุกดวงภายใน 1-3 วินาที ยกเว้นไฟเตือนเบรกมือ ตรวจดูเกจมาตรวัดต่างๆ ต้องทำงานปกติ ตรวจความดันลมเบรก ควรสังเกตการทำงานของปั๊มลมว่าปกติหรือไม่
ห้ามออกรถนะคะ ถ้าเข็มของเกจวัดความดันลมยังคงชี้ต่ำกว่า 5.3 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว โดยจะมีไฟเตือนคำว่าแอร์ปรากฏ พร้อมเสียงออดเตือนเมื่อปลดเบรกมือลงสุดค่ะ
ตรวจดูรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ ในกรณีที่เปิดเครื่องปรับอากาศด้วย รอบเดินเบาจะต่ำกว่าปกติประมาณ 100 รอบต่อนาที เข้าเกียร์ บดเบรกมือลงให้สุด ไฟเตือนเบรกมือต้องดับ ทดสอบการทำงานของเบรกว่าปกติหรือไม่ โดยเคลื่อนรถไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วเหยียบเบรก
ในการตรวจเช็ครถประจำวัน หากตรวจพบความผิดปกติ ไม่ว่าจุดใดจุดหนึ่ง อย่าละเลย เพียงเพราะเห็นว่าเป็นจุดเล็กๆ ที่ไม่สำคัญ เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาได้ ต้องรีบแก้ไขหรือนำรถเข้าศูนย์เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ